มาดูแบตลูกนี้หน่อยนะครับผม สาม เค นะครับพอดีเลยนะช่องนะครับ พอดีช่องเลยนะครับโอ้กี่แอมป์แล้วนี่ โอ้น่าใส่นะครับแต่ว่าเครื่องผมใส่ไม่ได้หรอกมัน เครื่องมันยาวนะครับมันจุกโครงเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆเอ่อ ใส่แบตนะครับพวกไดสตาร์ทน่าจะพอดีนะครับผมพวกสตีหนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ โอ้มันพอดีเลยนะ ตูดจะลึกๆหน่อยนะครับตูดจะยาวหน่อยแต่ว่ามันไม่ใหญ่นะครับ สายแบตก็ ดึงใกล้ๆนะครับผมเก็บโอ้ใช้ได้นะ อ่าใครหาอยู่นะครับลองหาแบบนี้มาใส่ดูนะครับผม เนี่ยครับ ช่วงเครื่องก็ไม่ได้ขยับไปข้างหน้ามากนะครับผม ไฟหน้านี่อยู่เสมอตัวตัวโครงนะครับ นี่ ใส่แบตได้ด้วยนะครับของผมใส่ไม่ได้นะถ้าใส่ได้จะใส่แบบนี้เหมือนกันแหละ